ปู่แอดจนตมาแล้ว ช่องเรื่องเล่าข่าวการเมืองออนไลน์ช่องข่าวเพื่อประชาธิปไตยและคนเท่าเทียมกัน ปู่แอดจนตขอเสนอคุยข่าวยามเย็นประจำวันที่สิบเมษายน แจกเงินดิจิตอลทำดีลล่มพลังประชารัฐประกาศปิดประตูร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทย ไพบูลย์นิติตะวันประกาศกร้าวพลังประชารัฐไม่ร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทย เนื่องจากนโยบายแจกเงินดิจิตอลเป็นปัญหาร้ายแรง จะสร้างปัญหาใหญ่ให้ระบบการเงินประเทศ ในขณะที่นักวิเคราะห์การเงินอย่างวีระธีรภัทรย้ำ แจกเงินดิจิตอลเป็นการทำลายวินัยการเงินการคลังของประเทศอย่างร้ายแรง พรรคประชาธิปัตย์ออกมาดับเครื่องชนนโยบายแจกเงินดิจิตอลทำไมไม่ช่วยเฉพาะคนยากคนจนจริงๆ ถามมีผลประโยชน์ทับซ้อนหรือไม่อย่างไร เมื่อแสนสิริ เข้าซื้อหุ้นในบริษัทลงทุนหลักทรัพย์ธุรกิจหลักทรัพย์ดิจิทัล เอ็กซ์ พี จี ซึ่งเป็นธุรกิจหลักทรัพย์ดิจิทัลขนาดใหญ่ก่อนหน้านี้ไม่นาน จะตอบสังคมว่าอย่างไร ย้อนรอยความชัดเจนไม่ชัดเจนไม่ตอบคำถามร่วมไม่ร่วมกับพลังประชารัฐก่อนดีลล่มในวันนี้ เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยครับ แจกเงินดิจิตอลทำดีลพัง พลังประชารัฐไม่เอาด้วย ล่าสุดเมื่อวันที่สิบเมษายน ไพบูลย์นิติตะวันกล้าวพลังประชารัฐไม่ร่วมเพื่อไทยก้าวไกล พร้อมรับผิดชอบคำพูดตัวเอง เนื่องจากประเด็นข่าวคือเรื่องของเงินดิจิตอล เพราะฉะนั้น จะขอพูดเฉพาะส่วนที่เกี่ยวข้องกับเงินดิจิตอลนะครับ ยืนยันไม่สบายใจนโยบายของพรรค ลั่นขอรับผิดชอบคำพูดตัวเอง ไพบูลย์นิติตะวันรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ กล่าวถึงแนวทางและจุดยืนพรรคพลังประชารัฐหลังมีกระแสข่าวว่าจะไปรวมกับเพื่อไทยและก้าวไกล เอ้าก้าวไกลไม่เคยได้ยินนะ กระแสดังกล่าวทำให้เกิดความเข้าใจผิดว่าพรรคพลังประชารัฐจะไปร่วมกับพรรคการเมืองต่างๆ ตนขอยืนยันว่าเราไม่ประสงค์จะไปร่วมเราต้องการเป็นพรรคการเมืองที่มีอิสระ เอกภาพในการแก้ปัญหาให้ประชาชนอย่างสมบูรณ์ และขอยืนยันว่าจะไม่ร่วมกับพรรคเพื่อไทยอย่างแน่นอน เมื่อถามว่าได้คุยกับหัวหน้าพรรคและแกนนำพรรคแล้วใช่ไหม ไพบูลย์ระบุว่าตนได้คุยกับผู้ใหญ่ในพรรคยืนยันว่าเราไม่ร่วม ส่วนการไม่ร่วมกับพรรคเพื่อไทยและก้าวไกลเฉพาะช่วงนี้หรือหลังเลือกตั้งนั้นไม่ร่วมคือไม่ร่วม เหตุผลที่ประชาชนเข้าใจเพราะนโยบายพรรคที่ตนเอ่ยถึง มีนโยบายที่รับไม่ได้หลายเรื่อง ไม่เห็นด้วยอย่างชัดเจน เมื่อถามว่าแนวทางนี้จะสวนทางกับแนวทางของพรรคที่ก้าวข้ามความขัดแย้งหรือไม่ ไพบูลย์กล่าวว่าเราไม่เห็นด้วยกับนโยบายเป็นสิทธิตามระบอบประชาธิปไตย เราไม่ได้สร้างความรุนแรงเป็นเพียงการแถลงจุดยืนว่าเราไม่สบายใจกับนโยบายต่างๆที่ผ่านมา พรรคพลังประชารัฐไม่แสดงความเห็นต่างๆหลังพรรคเพื่อไทยออกมาแถลงจุดยืน ไม่ขอร่วมงานกับสองลุง เพราะการเสนอนโยบายของพลังประชารัฐไม่มีความชัดเจน แต่เมื่อพรรคต่างๆเสนอนโยบายเรามีสิทธิ์ที่จะดูว่าพรรคใดร่วมได้หรือไม่ได้ และรับนโยบายเหล่านั้นได้หรือไม่ แน่นอนว่าก้าวไกลมีปัญหาที่สุดเพื่อไทยเป็นอันดับสอง ในส่วนของเพื่อไทยนั้นไพบูลย์ย้ำว่า นโยบายเพื่อไทยที่ประกาศแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท เป็นปัญหาร้ายแรงทำให้เกิดปัญหาประชาชนต้องใช้วิจารณญาณ การเสนอนโยบายแบบนี้เมื่อถึงเวลาปฏิบัติจะต้องมีกฎหมายรองรับ หากจะดำเนินการต้องนำเข้าสู่รัฐสภา การแจกเงินแบบหว่านแหเป็นแนวทางที่ไม่ควรเกิดขึ้นในนโยบายพรรคการเมือง หากจะต้องผ่านเสนอกฎหมายในสภาส่วนตัวเชื่อว่าจะได้รับการต่อต้าน จากสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภากฎหมายจะถูกยับยั้งและใช้เวลานานที่จะผ่านเมื่อสู่ศาลรัฐธรรมนูญอาจพิจารณาว่าไม่สามารถดำเนินการได้การหาเสียงแบบไปตายเอาดาบหน้าตนไม่เห็นด้วยจะทำให้ประชาชนเข้าใจผิด อีกทั้งนโยบายของพลังประชารัฐมีกฎหมายรองรับเป็นการช่วยเหลือกลุ่มผู้เปราะบางสังคมต้องยกระดับให้บุคคลเหล่านี้มีรายได้เพิ่มขึ้น นโยบายของพลังประชารัฐเน้นการช่วยเหลือประชาชนให้หลุดพ้นความยากจน ก้าวข้ามความยากจนให้ได้เป็นนโยบายที่มีกฎหมายรองรับ เมื่อถามย้ำว่าได้คุยกับพลเอกประวิตรในฐานะหัวหน้าพลังประชารัฐ แล้วหรือยัง บอกว่าได้คุยในจุดยืนไม่ร่วมงานกับพรรคเพื่อไทยหรือไม่ ไพบูลย์ย้ำว่าผมรับผิดชอบคำพูดของผม นั่นก็กลายเป็นประเด็นแล้วชัดว่า พลังประชารัฐ ไม่เห็นด้วยกับการแจกเงินดิจิตอลและคิดว่าเป็นปัญหาร้ายแรง เรื่องนี้ลองไปฟัง เสียงที่มีการวิพากษ์วิจารณ์จากนักวิเคราะห์การเงินอย่างวีระธีรภัทร สุทธิชัยหยุ่นลองไปฟังกันครับ เอาตัวอย่างมาสั้นๆประมาณแค่หนึ่งนาที เศษ
คือ ปกติเนี่ยนะ ผมก็ไม่ใช่ขาเชียร์ประยุทธ์นะ
เออ
แต่นโยบายแจกเงินหมื่นหนึ่ง
อืม
แบบนี้เนี่ย
อืม
คุณทำให้ผมต้องมาเป็นคู่ตรงข้ามกับผมกับคุณโดยไม่จำเป็นทำอะไรแบบอย่างนี้มันสุ่มเสี่ยงมาก
ชาวบ้านเขา
ในแง่วินัยการเงินการคลังเนี่ยสุ่มเสี่ยงมากก็นี่ไงก็ถึงบอกว่าเฮ้ยเราจะ
ใช่ อ่า
stupid ขนาดนั้นเลยเหรอ เรา benefit for the doubt
อ่า
คือคืออะไรที่ยังไม่ชัดเจนเนี่ยเรายังไม่อยากวิจารณ์นะแต่ว่าแกนเนี่ยผมบอกก่อนนะ
นี่ เดี๋ยวนะ
ผมเข้าใจว่าเขามีความจำเป็นจะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจ
ถูกต้อง
ในช่วงรอยต่อของงบประมาณรายจ่ายปีหกหกกับหกเจ็ด
ครับ
อันนี้ผมรู้อันนี้ผมเข้าใจไม่มีปัญหาหรอกแต่การนำเสนอวิธีเนี่ย ต้องยึดโยงกับเรื่องวินัยการเงินการคลัง
อ่า
อันนี้ที่ผมคิดว่า เป็นฐานที่มั่นสุดท้ายเลยถ้าเกิดว่าวินัยการเงินการคลังเราหลุดไปนะ อะไรต่อมีอะไรเนี่ยมันจะพังพินาศวินาศสันตโลเลยผมจะบอกให้
ครับ
ทางด้านพรรคประชาธิปัตย์ออกโรงดับเครื่องชนนโยบายแจกเงินดิจิตอลคนละหมื่นบาท นายเกียรติสิทธิอมรอดีตสสบัญชีรายชื่อและผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อทีมเศรษฐกิจประชาธิปัตย์ กล่าวถึงนโยบายแจกเงินดิจิตอลคนละหมื่นบาทของพรรคเพื่อไทยว่าการออกนโยบายดังกล่าวแตกต่างจากพรรคประชาธิปัตย์ที่ต้องการกระตุ้นเศรษฐกิจ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่สร้างหนี้เพิ่ม เปลี่ยนเงินที่มีอยู่ในระบบมาใช้การเจริญเติบโตกระจายใส่เศรษฐกิจฐานรากที่มั่นคง ทั้งนี้ตนได้รับคำถามเยอะเกี่ยวกับเงินดิจิตอลตนมีข้อสงสัย และคำถามห้าข้อคือ หนึ่ง มีความเชื่อว่า พรรคการเมืองต้องออกแบบนโยบายรับผิดชอบตอบโจทย์ชัดๆไม่ใช่วันหนึ่งพูดอย่างหนึ่งอีกวันหนึ่งพูดอีกอย่างหนึ่ง ล่าสุดทราบว่าเขาได้ไปชี้แจงคณะกรรมการการเลือกตั้งกกต.แล้ว คำถามจึงอยู่ที่กกต.ว่าพรรคการเมืองเสนอนโยบายแบบนี้ได้หรือไม่ ไม่ใช่เป็นการโยนหินถามทางไปวันๆและผลกระทบเป็นอย่างไร สอง ประชาธิปัตย์ไม่เห็นด้วย กับการนำเงินภาษีประชาชนไปแจกให้คนรวย ใน ห้าสิบห้า ล้านคนอาจมีคนต้องการความช่วยเหลือ สิบถึงสิบห้า ล้าน แต่ที่เหลือ สามสิบห้า ล้านไม่ได้ต้องการเงินช่วยเหลือ แต่เอาเงินภาษีไปให้เขาไปกระตุ้นเศรษฐกิจ ตนคิดว่าหากเป็นเช่นนี้เราไม่เห็นด้วยเพราะกลายเป็นเอาเงินภาษีประชาชนไปใช้ไปช่วยคนที่มีรายได้เพียงพออยู่แล้ว สาม ทำไมถึงเริ่มแจกอายุ สิบหก ปีขึ้นไป หากบอกว่าเราจะช่วยนักเรียนกู้เงินกยศเรายินดีเพราะถือว่าตรงเป้า แต่หากช่วยนักเรียนที่ไม่เดือดร้อนตนไม่เห็นด้วย สี่ ภาษีมีจำกัด ภาระประเทศมีเยอะ ทุกบาททุกสตางค์ที่ออกไปใช้ต้องเข้าเป้า ไม่ใช่กระจายไปหมดเป็นเบี้ยหัวแตก เสนอวิธีการง่ายๆ คนไหนไม่มีบัญชีธนาคาร หรือมีบัญชีธนาคารแต่เงินไม่ถึงหมื่นบาท เอาเงินไปเติมให้เขา จึงจะตรงเป้าถึงมือคนที่จำเป็นต้องช่วยจริงๆ ไม่ผ่านกระเป๋าดิจิตอลใคร ห้า ทำไมต้องเป็นเงินดิจิตอล ทราบมาว่าบริษัทแสนสิริเข้าซื้อหุ้นบริษัท X-Spring Capital จำกัดเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์เข้าไปซื้อธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัล ทำไมบังเอิญแบบนี้ไม่ทราบ ตนที่อยู่ในการเมืองมานาน พอเห็นภาพว่าเราเคยผ่านวิกฤตการเมืองมา ทำไมบังคับให้คน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรต้องใช้เงินดิจิทัล คนที่ขายเงินสกุลดิจิทัลเป็นอุตสาหกรรมในครอบครัวหรือไม่ตนไม่ทราบแต่วันที่ขายสินทรัพย์ดิจิทัลแจกประชาชนบริษัทนี้รวยทันที คนที่แถลงนโยบายต้องออกมาชี้แจงให้ชัดเจน เพราะมีหลายวิธี หากกระตุ้นเศรษฐกิจให้ตรงเป้าใช้เงินน้อย ได้ผลมากหลากหลายวิธี แต่วิธีการนี้ใช้เงินมากได้ผลน้อย คำถามที่ตามมา การแจกเงินดิจิทัลแบบนี้มีผลอย่างไรต่อคนที่ยากจนแบบสุดๆ หมายความว่าแม้กระทั่งโทรศัพท์มือถือก็ไม่มี ยกตัวอย่างง่ายๆ อย่างคนไร้บ้านที่แม้กระทั่งบ้านตัวเองไม่มี ชีวิตที่อยู่ ประทังชีวิตไปด้วยอาหารแจกเป็นอาหารกล่องจำนวนนับพันนับหมื่นที่มีตามเมืองใหญ่ๆ คนเหล่านี้จะมีประโยชน์อย่างไร และเรื่อง สี่ กิโลเมตรหากเป็นหมู่บ้านที่อยู่ไกลปืนเที่ยง อินเทอร์เน็ตเข้าไม่ถึง จะทำเรื่องนี้อย่างไร คนในชนบทจำนวนมากมายโดยเฉพาะคนเฒ่าคนแก่ที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือ เขาจะทำอย่างไร และเงินนี้เอาไปซื้ออาหาร ซื้ออาหารซื้อกับข้าวในท้องตลาดสดได้หรือไม่ สามารถจ่ายค่าเดินทางให้ประชาชนไม่ว่าเป็นค่าวินมอเตอร์ไซค์ค่ารถสองแถวได้หรือไม่ สิ่งเหล่านี้จะเกิดคำถามขึ้นมากมาย ประเด็นสำคัญที่ยังตอบไม่ได้ก็คือว่าทำไมต้องเป็นกระเป๋าเงินดิจิตอล แล้วเรื่องแบบนี้มันจะมีคนที่ได้ผลประโยชน์ทับซ้อนหรือไม่อย่างไร เรื่องนี้เป็นเผือกร้อนที่ต้องตอบกันทีเดียว อันตรายมากนะครับสำหรับเรื่องนี้ ยิ่งวีระธีรภัทรบอกว่า ประเด็นเรื่องของดิจิตอลนั้น พูดได้เลยว่าเรื่องนี้ พัง ค่าเงินของประเทศยังไม่เท่าไหร่แต่ระบบการเงินของประเทศหากพังทลายเพราะเรื่องนี้หนักหนากว่าวิกฤตที่เคยเกิดขึ้นมาทั้งหมด เพราะวินัยการเงินการคลังหากไม่มีแล้วจบสิ้นกันทุกสิ่งทุกอย่าง อันตรายจริงๆเรื่องนี้ แต่นั่นแหละ เมื่อดูประวัติของเศรษฐาทวีสิน การที่เข้าไปซื้อหุ้น เอ็กซ์ พี จี ทุ่มเงินเข้าไปเป็นหุ้นใหญ่ของบริษัทธุรกิจคริปโตเคอเรนซีแบบนี้ ก็หมายความว่ามีส่วนได้ส่วนเสียอยู่ไม่ใช่น้อย เมื่อแสนสิริทำแบบนี้แล้วที่ผ่านมา การที่เขาไปดำเนินการเข้าสู่ธุรกิจหลักทรัพย์ธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลก็ทำให้เกิดคำถาม ว่า แบบนี้จะเรียกว่าผลประโยชน์ทับซ้อนหรือไม่ เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด แสนสิริแจ้งต่อตลาดหลักทรัพย์ว่ากรรมการบริษัทมีมติอนุมัติ ให้เข้าลงทุนในบริษัท Xpring Capital ที่เรียกย่อๆว่า เอ็กซ์ พี จี ในตลาดหลักทรัพย์ เรื่องนี้กลายเป็นว่ากำลังเป็นเผือกร้อน สำหรับรายละเอียดเรื่องนี้บริษัท เอ็กซ์ พี จี เป็นบริษัทที่เปลี่ยนชื่อมาจาก Semico ซึ่งลงทุนในธุรกิจที่ปรึกษาการลงทุนธุรกิจหลักทรัพย์ การจัดการกองทุนธุรกิจบริหารสินทรัพย์และธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลโดยบริษัท เอส อี Digital การเข้าซื้อหุ้นเพิ่มทุนแบบสามัญจำนวน สี่ร้อย ล้าน สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน หุ้นในราคาหุ้นละ สี่บาทสิบสตางค์ เป็นมูลค่า หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบสาม ล้าน แปดแสนห้าหมื่นสามพันเก้าร้อย ที่น่าสนใจคือ บริษัทบอกว่ามีวัตถุประสงค์ขยายการลงทุนเข้าไปในธุรกิจการเงินและหลักทรัพย์ เอ็กซ์ พี จี กำลังเริ่มเข้าสู่ธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลแสนสิริก็เข้ามาถือหุ้นทั้งที่ธุรกิจของแสนสิริเป็นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ต้องติดตามต่อไปว่าดีลนี้จะมีผลอย่างไรต่อแสนสิริ ในเมื่อถนนทุกสายกำลังมุ่งหน้าสู่สินทรัพย์ดิจิทัล และแต่บริษัทแสนสิริ แล้วตอนนี้เจ้าของแสนสิริมาเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี กำลังจะเอาเรื่องธุรกิจ ดิจิทัลกระจายให้คนทั้งประเทศ แบบนี้มีผลประโยชน์ทับซ้อนหรือไม่ใครจะตอบได้ หากเรื่องนี้ สำเร็จ คนที่จัดการเรื่องของการกระจายเงินดิจิทัล ให้กับประชาชน บริษัทดังกล่าวรวยขึ้นทันตาเห็นเรียกว่าเสกเงิน มากมายมหาศาลเข้ากระเป๋าตัวเองทีเดียว งานนี้ไม่ใช่หมื่นล้านแต่เป็นแสนล้านเลยทีเดียวนะครับ มูลค่าเหรียญในอนาคตที่บริษัทดังกล่าวจะออก แล้วอาจจะมีการแจกให้ประชาชนถือเก็บไว้ จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้น นับสิบนับร้อยเท่าในอนาคต งานนี้เรียกว่า ยิงปืนนัดเดียวได้นกทั้งฝูงทีเดียว ถึงแม้ หลังจากที่ มีกระแสข่าวเรื่องการดีลกับพลังประชารัฐและการไม่ปฏิเสธการจับมือ แต่เมื่อพลังประชารัฐออกมาแถลงอย่างนี้เท่ากับว่าปิด มหากาพย์ดีลกันเรียบร้อยแล้ว เราจะไปย้อนดูอดีตที่ เรื่องของเพื่อไทยมีโอกาสจับมือกับพลังประชารัฐหรือไม่อย่างไร แล้วอย่าบอกว่ามีคนปั่นข่าวเพราะเรื่องนี้เกิดขึ้น จาก หัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยอย่างอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรไปฟังกันครับ เป็นการรวบรวมคิดสั้นๆมาจาก หลายแหล่งที่อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรเคยพูดเอาไว้นะครับ
ว่าทำไมแม้กระทั่งพี่ก็ยังต้องถามคุณอิงวันนี้ว่า คุณอิงมองประยุทธ์กับประวิตรคือคนกลุ่มเดียวกันไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อิงอิงคิดว่าทั้งสองคนคือคนกลุ่มเดียวกัน ใช่ค่ะ
เออพี่เข้าใจถูกไหมว่าถ้าเพื่อไทยถ้าผิดแย้งนะคะพี่เข้าใจถูกไหมเพื่อไทยจะไม่มีทางจับมือกับประยุทธ์ซึ่งหมายถึงรวมไทยสร้างชาติ
ค่ะ
ซึ่งถ้าเขาคือกลุ่มเดียวกัน จะไม่จับมือกับพลังประชารัฐ เหมือนกัน
เดี๋ยวนะ คือตอนนี้ค่ะ มันแยกเป็นงี้พี่ขวัญ อิงเนี่ย พูดจากใจเลย อิงไม่อยากจะตอบชัดๆว่า
อืม
อ๋อ เราจะไม่จับมือคนนี้แน่นอนแน่นอน อิงไม่รู้ว่าเกมการเมืองจะเปลี่ยนไปยังไง นะคะ
อืม
อันนี้คือสิ่งคือความสัตย์จริง ไม่รู้จริงๆ แต่สิ่งที่อิงคิดอะ อิงคิดอยู่แล้วว่า ถ้าทั้งสองท่านไม่ได้สนับสนุนประชาธิปไตย อันนั้นคือแปลว่าไม่ตรงกับพรรคอิงแล้วค่ะ ไม่ตรงกับความเชื่อของพรรคอิงแล้ว นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่างวันนี้เนี่ยอิงก็ไม่แน่ใจว่า ถ้าถึงตอนนั้นแล้วอ่ะ เกมการเมืองในของเขาเองอ่ะ มันจะเปลี่ยนอีกหรือเปล่าพี่ขวัญ อิงไม่ทราบจริงๆว่าเขาจะเปลี่ยนอีกไหม
อืม
ถ้าแต่มาถ้าอิงลั่นวาจาว่าฉันจะไม่จับมือกับพรรคชื่อนี้ชื่อนั้นชื่อนี้ชื่อนั้น
อืม
อิงรู้สึกว่ามันมัดตัวเอง โดยที่ เราไม่ได้มีข้อระบุไว้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างหรือไม่เกิดอะไรขึ้นบ้าง อันนี้คือสิ่งที่อิงคิด
เอ้ายังมีจาก The Standard อีกหนึ่งคลิปเราลองฟังกันครับ
จะเป็นพรรครวมไทยสร้างชาติหรือพรรคพลังประชารัฐ
อือฮึ
เอารวมไทยสร้างชาติก่อนจุดยืนยังคงเหมือนเดิมถูกไหมฮะของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
รวมไทยสร้างชาติ ค่ะ
ครับก็คือไม่ร่วม
ค่ะ
ครับของพลังประชารัฐล่ะครับ
เอ่อ คืองี้ เวลาคนที่เขากลัวในเรื่องของการรวมกับพลังประชารัฐเนี่ยเขากลัวว่าเราจะ
คุณอุ๊งอิ๊งรู้ว่ากลัว
ใช่ใช่คนคนก็มีหลายคนที่ไม่สนับสนุน
ครับ
ว่าจะให้ร่วมกับพลังประชารัฐหรือเปล่า
ครับ
อย่างที่อิงตอบคุณเทียมมาตั้งแต่แรกเลยว่าเก้าอี้นายกเป็นของเพื่อไทย
โอเค
นะคะแต่หลังจากนี้คุณเทียมมันจะมีดีเทลอีกซึ่งอิงอ่ะขอไม่ระบุ
ครับ
เป็นลายพรรคแบบนี้เพราะมันจะยากมากเพราะว่าเป็นคนที่ไม่อยากพูดไปแล้วแล้วพอมันเกิดเหตุการณ์อะไร
ครับ
last minute ขึ้นมา
อืม
เออแต่ให้มั่นใจว่านายกมันมาจากเพื่อไทยอ่ะ
ครับ
แน่นอนแล้วก็
แสดงว่าเมื่อกี้ครับ
แล้วก็สิ่งในในเรื่องของนโยบายต่างๆ
อืม
ก็ต้องเป็นของเพื่อไทย
ครับ
อืม
อืมแต่ว่า
นั่นคือสิ่งที่ตั้งใจไว้
เขากลัวอะไรครับเมื่อกี้เท่าที่วิเคราะห์ดู
เพราะว่าเอ่อตอนแรกที่เขาคุยกันว่าเอ่อ จริงๆเขาไม่เอ่อพลังประชารัฐกับรวมไทยสร้างชาติแยกกันจริงไหม
อืม
อืมอันนี้คนก็รู้สึกว่ายังไม่ชัดเจน
ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
อันนี้แหละอิงคิดว่าเป็นเรื่องของการ เรื่องของการทำรัฐประหาร
อ่า
อืมมันเป็น
ครับ
และล่าสุดจากการแถลงข่าวในวันที่ไปจับหมายเลข วันนั้นให้สัมภาษณ์หลายสื่อ อันนี้ออกที่ พี พี ที วี
โอกาสที่จะร่วมกับพลังประชารัฐมีไหมฮะ
ทุกอย่างมีโอกาสนะคะแต่แต่
มีโอกาส อ่า
จะเกิดขึ้นหรือเปล่าอีกเรื่องค่ะ
อ่ามีโอกาสเป็นไปได้
ทุกอย่างเป็นไปได้ค่ะ
อ่าได้ครับ โอกาสที่จะร่วมกับพลังประชารัฐมีไหมฮะ
ทุกอย่างมีโอกาสนะคะแต่แต่
มีโอกาส อ่า
จะเกิดขึ้นหรือเปล่าอีกเรื่องค่ะ
อ่ามีโอกาสเป็นไปได้
ทุกอย่างเป็นไปได้ค่ะ
อ่าได้ครับ
และคลิปนี้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว พ่อแม่พี่น้องประชาชนทั้งหลาย คลิปนี้ไม่มีปู่แอดขอบ่นนะครับ ใครอยากรับฟังรับชมให้ชมคลิปก่อนหน้านี้ หรือกดลิงก์ด้านบนได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน แล้วพบกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ ประชาธิปไตยในโลกนี้ไม่มีประเทศไหนได้มาด้วยการร้องขอ ทุกประเทศล้วนต้องลงทุนลงแรงของเราวีรชน ด้วยเลือดด้วยเนื้อ
หากเธอได้ยินเสียงเพลงบรรเลงเธอจงกลับไปเรียกไพรพล มันคือท่วงท นองของสามัญชน คนธรรมดาอย่างเรา
หากเธอได้ยินเสียงกลองกระหน่ำมันคือเสียงเท้าของมวลชน กระหึ่มด้วยแรงประสานของเสรีชน คนใต้ฟ้าเดียวกัน
ไม่มีใครสูงส่งกว่าใครไม่มีค่ะ
เราจะต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กันจนถึงเส้นชัย
เราคือเพื่อนกัน
ประชาราษฎร์จงเจริญ
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากจะมีเวลาให้ได้ค้นหา ตัวตน ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนด
เราเลือกไม่ได้นะครับว่าเราจะได้อยู่ในคุกหรืออยู่นอกคุก เราเลือกไม่ได้ว่ากระบวนการยุติธรรมนี้มันจะมันจะเป็นยังไงเราเลือกไม่ได้
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
แต่ว่าสิ่งเดียวที่เราเลือกได้คือ เราเลือกที่จะสู้หรือจะยอม
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยณวันนี้มันมีแค่สองทางเท่านั้น ในเมื่อสถานการณ์มันเป็นอย่างนี้เราจะยอมแพ้หรือเราจะสู้ต่อนะครับถ้าสำหรับท่านใดที่สู้ต่อนะผมก็
อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน
อยากจะบอกว่า คือทุกการต่อสู้ผมไม่เคยคิดว่าจะโดนจับทุกการต่อสู้ผมไม่เคยคิดว่า
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิกา
จะต้องเข้าคุกนะครับแต่ทุกการต่อสู้ผมคิดว่าอยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้ แล้วการที่จะมีชีวิตที่ดีกว่านี้มันต้องแลกด้วยชีวิต มันต้องแลกด้วยอิสรภาพ มันต้องแลกด้วยอะไรก็ได้มันก็ต้องแลกนะครับเพราะว่า
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
ไม่งั้นเราจะไม่มีพื้นที่ไม่มีการที่จะยืนยันความคิดแบบนี้ได้เลย
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
ถ้าการยืนยันความคิดแบบนี้การยืนยันความคิดความเชื่อว่าคนเท่ากัน ยืนยันความคิดความเชื่อเรื่องความถูกต้องเป็นธรรม
อยากจะมีเวลา
ยืนยันความคิดความเชื่อเรื่องประชาธิปไตยและจะโดนแบบนี้นะครับ
ให้ได้ค้นหา
ผมคิดว่า
ตัวตน
ไม่งั้นเราจะไม่มีที่ยืนในสังคมนี้เลย เราจะไม่มีตัวตน
ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนดเอง
ถ้าเราคิดเราพูดไม่ได้ เราคิดเราพูดเราแสดงออกในสิ่งที่เราคิดไม่ได้
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
เราก็ไม่มีศักดิ์ศรีที่จะเป็นมนุษย์ในประเทศนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เราต้อง ยืนอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีนะครับ
อยาก
ความเป็นคนของเรามันมีศักดิ์ศรีเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยชีวิตที่ดีมันก็เป็นศักดิ์ศรีของเรานะครับสิทธิเสรีภาพต่างๆมันเป็นศักดิ์ศรีของเราสิทธิทางการเมืองสิทธิพลเมืองเป็นศักดิ์ศรีของเรา เรื่องที่ดินทำกินเรื่องปากท้องมันเป็นศักดิ์ศรีของเรานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราถึงจะมีศักดิ์ศรีมานานแล้วนะครับตอนนี้ทุกคนออกมาสู้แล้วทุกคนออกมาเรียกร้องแล้วมันยังไม่พอครับทุกคนต้องออกมาอีกนะครับไม่ว่า
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
ผมจะติดคุกหรือจะโดนอะไรก็แล้วแต่การต่อสู้นี้มันเริ่มต้นแล้วนะครับก็อยากให้ทุกคน ที่มีหัวใจรักความเป็นธรรมถูกต้องมี
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล
เห็นอกเห็นใจ เพื่อนมนุษย์นะครับก็ออกมาแค่เอาตัวเองออกมาร่วมกับเราออกมาเดิน
อยากจะมีเวลาให้ได้ค้นหา
ออกมาเดินเพื่อยืนยันเจตจำนงบางอย่างออกมาแสดงออกออกมารวมตัวกันนะครับต่อต้านเพื่อบอกว่า
ตัวตน ให้ฉันมีชีวิตที่กำหนดเอง
ประเทศนี้สังคมนี้นะครับ มันยังมีผู้คนอีกเยอะมากที่ไม่ได้เห็นด้วยกับการใช้กฎหมายหนึ่งหนึ่งสองเป็นเครื่องมือนะครับ
อยากจะมีชีวิตที่ดีกว่านี้
อยากจะ
อยากจะข่มตานอนโดยไม่กังวล อยากให้รัฐบาลเห็นค่าของคน
อยากให้ ของคน
เอาชนะความจนด้วยรัฐสวัสดิการ